สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันกับช่อง Learning Everything Kids นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องกิจกรรมประจำวันของเด็กๆกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ Wake up ตื่นนอน Wake up ตื่นนอน Wake up ตื่นนอน เวลาที่เด็กๆนอนอยู่แล้วคุณแม่ไปปลุกเรา อันนั้นล่ะค่ะ เรียกว่าตื่นนอนค่ะ Wake up Get up ลุกจากที่นอน Get up ลุกจากที่นอน Get up ลุกจากที่นอน พอเราตื่นนอนเสร็จเราก็มานั่งข้างเตียง กำลังสะลึมสะลือกำลังจะลุกจากที่นอนแล้ว ไปค่ะ ต่อค่ะ Take a shower Take a shower อาบน้ำ Take a shower อาบน้ำ ก่อนเราจะไปโรงเรียน เราก็ต้องอาบน้ำไงคะ Take a shower อาบน้ำให้ตัวสะอาดหอมๆ ไปต่อค่ะ Brush my teeth แปรงฟัน Brush my teeth เด็กทุกคนก็ต้องแปรงฟันนะคะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ต้องแปรงฟันหมดค่ะ เพราะว่าฟันเราอะถ้าเราไม่แปรง แมลงก็จะกินฟันเราได้นะคะ Comb my hair หวีผม Comb my hair หวีผมเราก็ต้องหวีผมให้สวยๆ ให้หล่อๆ ก่อนไปโรงเรียนนะคะ Get dressed แต่งตัว Get dressed แต่งตัว Get dressed แต่งตัว ก่อนเราไปโรงเรียน เราก็ต้องแต่งตัวให้ดูดีค่ะ แต่งชุดนักเรียนนั่นเอง Cook อาหาร Cook อาหาร Cook อาหารทำอาหารค่ะ Drink ดื่มน้ำ Drink ดื่มน้ำ Have a breakfast ทานอาหารเช้า Have a breakfast ก่อนเราไปโรงเรียนเราต้องมีอาหารในท้องเรานะคะ เพื่อที่จะแบบเวลาไปเรียนอะสมองเราจะปลอดโปร่ง เราจะรับสิ่งที่เรียนได้เต็มที่ค่ะ Go to school ไปโรงเรียน Go to school ไปโรงเรียน Go to school ไปโรงเรียน มีความสุขจังเลย เจอเพื่อนๆ เจอคุณครู ได้เรียนหนังสือ Study เรียน Study เรียน Study เรียน Have lunch Have lunch ทานอาหารกลางวันนั่นเองค่ะ Do homework ทำการบ้าน Do homework ทำการบ้าน Do homework ทำการบ้าน เมื่อเรากลับบ้านจากที่ไปโรงเรียนอะไรมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการบ้านค่ะ คุณครูก็จะให้การบ้านเราเพื่อไปฝึกฝนที่บ้านนะคะ เราก็ต้องทำด้วยนะคะ ไม่ใช่ห่วงแต่ที่จะเล่นนะคะ หน้าที่ของเราคือหน้าที่เรียนค่ะ Have dinner ทานอาหารเย็น Have dinner ทานอาหารเย็น Have dinner ทานอาหารเย็นค่ะ Go to bed นอน Go to bed นอน Go to bed นอน เด็กๆต้องนอนให้เพียงพอนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมช่อง Learning Everything Kids มากนะคะ ขอบคุณค่ะ